ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะมันบวมแดงบวมด้วยแดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไรก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะสั่งมากีีกองครับตอนแรกสองกองค่ะกินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะกินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่แล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึกเดือนแล้วดีมากเลยกอากตัวเลยสบายตัวการทรมานของเกาเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจักเตียงไม่ได้ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะ แล้วก็หยุดทานมาได้3เดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับสวัสดีค่ะป้าชื่อป้าจินอายุ64ปีค่ะ,คะก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหารคือไม่ไม่สนใจอะไรค่ะชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้นก็เออกินพวกเครื่องในสัตว์ปีกของอร่อยทั้งนั้นเลยอของอร่อย <laughs> ไปตับ <laughs> หัวใจก็เอาไปผัดกะเพราแล้วก็ผักก็ชอบเป็นสตอผัด กุ้งกัดกุ้งน้ำพริกกะปิจิ้มยอดกระถินสะเดาเงี้หอมาะรุมที่ชอบมากเลยค่ะก็กินกินไปติดต่อกันหลายวันพอตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขาปวดมากปวดเจ็บ่ำข้อเท้าข้อเข่าข้อมือปวดแสบปวดร้อนแล้วก็เหมือนมีอะไรตํำก็แปลกใจก็เอายานวด ยากแก้ปวดมากินก็กับไปกินอาหารเหมือนเดิมเพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุก็ไปโอ้โห,โหเห็นของชอบก็กินอีกกินเยอะแล้วกินติดต่อกันพอตกกลางคืนทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะมันบวมแดงบวมด้วยแดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไรอ่ะแล้วก็มันโหใช้ชีวิตยากมากก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอค่ะก็ตรวจเลือดก็บอกว่ามียูริกในเลือดยูริสูงเกิน ก็จัดยามาให้กินแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเกาณนะก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ยคะ่ะก็กลับไปโอ้โหทรมานมากจะไปไหนก็ไม่ได้ทํายังไงดีลุกนั่งก็ไม่ได้ลุกนั่งก็ลําบากเดินก็ลำบากก็ไม่รู้จะทําไงก็หยิบโทรศัพท์มาทําอะไรอยากจะปรึกษาใครก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหมก็มาดูในโทรศัพท์ค่ะดูในก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่าอ่าผลิตภัณฑ์ดีเกาเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยใช่ไหมใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะดีเกาว่ามันเป็นไงก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะสังส่งมาก,กี่ก่องครับตอนแรกสองกล่องลองดูก่อนสกล่องก็กินไปประมาณ15วันก็รู้สึกดีแล้วก็เอ๊ะเราควรจะกินอาหารเสริมดีฝาจะใช้ยาซึ่งมันจะอ,อ,อันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะคก็แต่สินใจกินกินไปครบ1เดือนก็รู้สึก ก็ยังไม่ครบดีค่ะรู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะขนาดเนี้ยกินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะค่ะกินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งมาแล้วก็กินครบสามเดือนสึกเดือนแล้วดีมากเลยสบายาัวเลสบายตัวแล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมากเพราะว่าเรามีตัวช่วยแล้วค่ะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากกินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย แล้วแล้วตอนนี้มันมันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเกาเนี่ยไม่ไม,มาเลยใช่ไหมไม่มา<อ>ค่ะดีมาก <มา S 2> ประสบปัญหาอย่างป้าเช่นปวดหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาเนี่ยค่ะก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูด,ดีนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยาป้าก็กินตัวนี้แล้วบอกขอแนะนําว่าดีจริงๆนะคะดีเกานี่ดีจริงๆค่ะมีอาการปวดตามข้อครับปวดมากฮะคนเป็นเกาเนี่ยปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะ เาซื้อ,อยาฝรั่งมาทานนะฮะการทรมานของเกาเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจักเตียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อ,อยาให้ทานนะฮะดีเกาฮะกับดีบูลดีบูลดีเกาเนี่ยมันช่วยให้ผมหายฮะทุกวันนี้ผมหายปกติเพราะดีบูลดีเกาฮะเราใช้คู่กันนะฮะก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูลและดีเกา ผมทามาได้6เดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทามาได้3เดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับดีเกาเพื่อโรคเกา・เพื่อคุณโรคเกาเป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงส่งผลให้มีอาการปวดแสบร้อนวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลันดีเกาอุดมไปด้วยเรมันเดรูทหรือเซกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณขาสานกับแดนดีไลออนและแกรโนเดอร์มาลูซีดัมหรือเห็ดลิ้นจือมีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไตและช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งยังมีวูฟเบอร์รี่ฟรุตหรือเกาคีอ้อันอุดมไปด้วยสารฟลาวโนอ์โพลีฟีนอลแคโรทีนและไพราโซ ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูกและยังมีขมิ้นชันกระชายดำที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วยให้ดีเกาได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณดีเกาเพื่อโรคเกาเพื่อคุณ